สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มาดูรีวิวงานเสื้อทีมกันนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะลายเสื้อสวยมากเท่มากๆนะคะ เป็นเสื้อตกปลานั่นเอง แต่ว่าดีไซน์ของงานเสื้อนะคะ ลูกค้าเลือกแบบเลือกดีไซน์นะคะ ให้เท่ แล้วก็ให้เหมาะกับการใช้งานนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบงานเสื้อเท่ๆนะคะ ก็ลองดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ เพราะว่ามีลูกเล่นมีดีไซน์หลายอย่างเลยสำหรับเสื้อตกปลานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานเสื้อใกล้ๆกันค่ะ เริ่มจากด้านหน้าของตัวเสื้อนะคะ เห็นเด่นชัดเลยค่ะ คือคอเสื้อนั่นเองนะคะ คอเสื้อจะมีเขียนนะคะ ข้อความเขียนว่าโจพานอุดรนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เขียนว่าพรานเป็นภาษาอังกฤษเช่นกัน อันนี้คือดีไซน์ที่ลูกค้าสั่งงานมาเลยนะคะ แล้วก็งานจริงสวยมากเพราะว่าตรงคอเสื้อนะคะเขาเล่นเป็นสีดำแล้วก็เล่นตัดตัวอักษรเป็นสีขาวนะคะ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ที่ลูกค้าเลือกได้นะคะ ต่อมานะคะคือสีของงานเสื้อค่ะ อันนี้เสื้อลายเท่มากนะคะจะมีโทนนะคะ เป็นแดง ดำ แล้วก็สีข้างล่างก็จะเป็นสีออกน้ำเงินสีน้ำเงินเข้มสีกลมหน่อยนะคะ ก็จะเท่ๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูแบบว่าแนวตรงของตัวด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ คือนอกจากใส่ตกปลาได้แล้วนะคะ ตัวเสื้อเนี่ยสามารถใส่ทั่วไปได้เลยค่ะ ใส่ไปเที่ยวใส่เดินห้าง แล้วก็ที่สำคัญคืออันนี้เป็นออเดอร์มาจากประเทศเกาหลีนะคะ ลูกค้าก็ใส่อยู่ที่เกาหลีเท่ๆได้เลย เป็นเสื้อตัวหนึ่งเท่ๆนะคะ แล้วก็เสื้อแต่ละตัวนะคะ สามารถอยู่กับเราได้ยาวๆเป็นแบบ 5 ปี 10 ปี เพราะฉะนั้นเสื้อตัวนี้ก็อยู่อีกยาวเลยค่ะ รวมไปถึงงานเย็บ งานตะเข็บ งานพิมพ์นะคะ ถ้าดูดีๆนะคะ ทั้งตัวเนี่ยเราจะพิมพ์ให้แบบชัดเจนมากๆ ด้านหน้านะคะก็จะมีกระดุม 2 เม็ดนะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นเสื้อคอจีน แล้วก็จะเป็นแบบแขนสั้นน่าจะแบบเกาหลีเขาน่าจะเท่ๆหน่อย แล้วก็น่าจะมีเสื้อ ผ้าใส่ที่คลุมแขนอะไรแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นแบบนั้น ตรงด้านหน้าตัวเสื้อก็จะเขียนว่าพรานโจพานอุดรนะคะ และด้านล่างสุดก็จะเป็นสีน้ำเงินกลมนะคะ สีน้ำเงินตรงนี้ก็จะมีลายผ้าที่เป็นสีแดงนิดหน่อย สีดำนิดหน่อยนะคะ เพื่อคุมโทนของสีเสื้อนั่นเองค่ะ อันนี้คืองานด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนั่นเองนะคะ ลูกเล่นตรงแขนนะคะ ก็จะมีใส่โลโก้เช่นกันค่ะ ของพี่เขาจะมีโลโก้เขียนว่านักตกปลาเชิงอนุรักษ์นะคะ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ของ YouTube ด้วยนี่ค่ะ โจพานอุดรก็ลองไปติดตามได้นะคะ ติดตามว่าของพี่เขาที่เกาหลีนะคะ เขาตกปลากันเป็นยังไงบ้าง เป็นปลาแบบไหนนะคะ ดีไซน์ปลาเป็นแบบไหนนะคะ น่าจะเท่ๆเลย ต่อมานะคะ พลาดไม่ได้เลยคือด้านหลังของตัวเสื้อค่ะ เท่มากนี่ให้ดูคู่กันก่อน ด้านหน้ากับด้านหลังคู่กันจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังยึดความเท่เป็นสีดำล้วนเลยค่ะ ด้านบนนะคะ เขียนว่าโจพรานอุดรค่ะ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของพี่เขาเป็นช่อง YouTube แล้วก็มี Facebook ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นภาพปลานะคะ อันนี้ปลาอะไรนะ ลืมนึกชื่อไม่ออก ไม่ เดี๋ยวบอกชื่อปลาผิดนะคะ ก็เป็นปลาเท่ๆของพี่เขาตัวใหญ่มากมากๆนะคะ อันนี้คืองานด้านหลังนะคะ ก็จะมีโลโก้ มีไทยแลนด์ แล้วก็มี Facebook แล้วก็มีช่อง YouTube ของพี่เขาด้านหลังคือเล่นเป็นสีดำล้วนนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะว่า งานจริงนะคะ ที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยคมและชัดขนาดไหนเหมือนภาพตอนนี้นะคะ น่าจะเป็นภาพของพี่เขานะคะ คุณโจนั่นเองนะคะ ภาพจริงสวยคมชัดเลย ละเอียดคมกริบเลยค่ะ นี่ค่ะหน้าเนียนมากนะคะ แล้วก็รวมไปถึงภาพปลาตรงนี้นะคะ มาเป็นเกล็ดเลยค่ะ ภาพจริงสวยคมชัดยังไงนะคะ ภาพที่เราผลิตออกมาเนี่ยค่ะ งานจริงสวยคมมากๆนะคะ รวมไปถึงตัวหนังสือนะคะ เลือกดีไซน์ได้นะคะว่าอยากให้ มีการไล่โทนสีแบบนี้นะคะ พอสีดำตัดกับสีสันแบบนี้ค่ะ มันก็จะเท่มากๆเลย พออยู่ใส่ครบทีมนะคะ ทั้งด้านหน้ากับด้านหลังมันก็เลยจะเท่มากๆเนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดูเต็มๆตัว นี่งานจริงนะคะ สวยมากเลยทั้งด้านหน้าด้านหลัง คือดีไซน์ลวดลายไม่ต้องเยอะแต่เด่นที่สีไปเลย แล้วก็ ด้วยเล่นด้วยสีดำอะค่ะ มันก็เลยเท่มากๆเลย สวยมากนะคะ อันนี้นอกจากเป็นเสื้อตกปลาสามารถทำเป็นเสื้อทีมได้นะคะ ใครที่มีงานเสื้อทีมเสื้อกลุ่มนะคะ ที่อยากออกทริปออกแก๊งเสื้อมอไซค์เสื้อวิ่ง เสื้อฟุตบอลนะคะ เท่ๆคอจีนแบบนี้ก็สามารถทำได้นะคะ และที่สำคัญคือเราสามารถจะส่งได้ทั่วไทยเลย รวมไปถึงต่างประเทศแล้วก็จะส่งได้นะคะ อย่างทีมนี้นะคะ เราส่งไปที่ประเทศเกาหลี ก่อนนี้ก็มีล็อตที่ส่งไปออสเตรเลีย ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ อีกหลายประเทศเลยจำไม่ได้จริงๆ แต่ว่าลองเช็คราคาก่อนได้นะคะสำหรับใครที่อยากรู้ค่าจัดส่งนะคะ สั่งกี่ตัวประมาณเท่าไหร่แอดมินเขาจะมีราคาคร่าวๆที่เขาเคยส่งอะค่ะ แล้วก็ก่อนส่งเราจะไปเช็คราคาให้ก่อน แล้วก็จะส่งให้ลูกค้าโดยที่ลูกค้าเสียค่าส่งตามจริงนะคะ เราไม่มีการบวกเพิ่มเลย ชอบแบบไหนก็มาคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ จากคุณโจพานอุดรนะคะ ที่สั่งงานเสื้อเข้ามานะคะ เสื้อเสร็จแล้วงานจริงสวยมากค่ะ ก็ขอให้แฮปปี้มากๆนะคะ พี่ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวเกาหลี ไว้ยังไง ถ้ามีโอกาสอาจจะได้เจอกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ